แต่ว่าในค่ำคืนนี้นอกจากแฟนมวยแล้วครับก็ยังสามารถติดตามกับแฟนๆบอลนะครับคืนนี้กับนัดชิงชนะเลิศแคปิตอลวันคัพระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะเป็นการชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยแรกของประเทศอังกฤษในค่ำคืนนี้ที่สนามเวมบลีย์นะครับแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับความพร้อมของทีมหงแดงก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งจะทัพชุดใหญ่ในการลงเตะบอลยูโรปาลีกเอาชนะเอาก์สบวร์กมา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วกุนซือเจอร์เกนคล็อปนั้นเตรียมส่งนักเตะชุดเดิมลงสนามต่อเนื่องแต่ว่าจะไม่มีชื่อของเดยันลอฟเลน อดัมลาลาน่า มาตินสเกอร์เทล และโจอัลเลน เช่นเคยครับแต่ว่าสามนักเตะแนวรุกนั้นพร้อมลงเตะในเกมนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรเบโต ฟิมิโน ฟิลิเป้ คูตินโย และแดเนียล เซอร์ลิตครับขณะที่คู่แข่งของลิเวอร์พูลนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของมานูเอล เปเยกินีครับเพิ่งจะบุกชนะเดนาโมเคียฟในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกครับสภาพทีมตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่เช่นกันแผงหลังได้แวงซองกัมปานีและเบลกาลีสัญญาฟิตกลับมาแล้วนะครับแนวรุกนั้นเป็นหน้าที่ของราคิมเซอร์ลิงดาบิดซิลบาและกองหน้าฟอร์มแรงอย่างเซคิโออาเกรุกุลครับเกมนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกนัดชิงชนะเลิศของทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นหงแดงหรือว่าเรือใบสีฟ้านะครับหากลิเวอร์พูลซึ่งครองสถิติคว้าแชมป์มากสุดชนะในเกมนี้ก็จะเป็นแชมป์สมัยที่เก้าส่วนแมนซิตี้ครับจะเป็นแชมป์สมัยที่สามครับ ติดตามกันได้ในคืนนี้นะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับขณะที่ในคู่ก่อนนี้ครับเวลา สามทุ่มสิบห้านั้นก็จะเป็นการเจอกันของศึกในการแย่งชิงตำแหน่งหัวตารางของพรีเมียร์ลีกครับจะเป็นการเจอกันของแมนยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับสเปอร์จะพบกับสวอนซีตอนนี้ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นั้นตามหลังเลสเตอร์ทีมจ่าฝูงอยู่ถึงห้าคะแนนด้วยกันต้องนี้ต้องการสามแต้มในเกมนี้เพื่อหวังว่าจะได้ล่าในการทวงแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับคืนมาให้ได้นะครับ